ห่างหายจากร้านปลากัดไปนานนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตปลากัดร้าน Tuk Tuk Betta ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> สวัสดีครับ พอดีไม่ได้แวะมาซอยนี้นาน แล้วผมก็เพิ่งสังเกตว่าเดี๋ยวนี้มีอาหารปลากัดหลายแบบมากเลยนะครับ พอดีเห็นพี่เขาแขวนไว้เนี่ย เมื่อก่อนเราก็จะมองไปที่ซากุระปลากัดหรือ CP ปลากัดเนาะ แล้วก็โตคิวปลากัด แต่ทุกวันนี้มีอาหารปลากัดแบบเกรดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่3ยี่ห้อ ไปเรามาชมปลากัดสวยๆกัน เริ่มต้นที่ตัวเมียตักเลยนะครับ ตัวละ100บาท อันนี้พี่เขาให้เลือกได้เลยนะครับ ตัวละ100บาท ส่วนตัวผู้ โอ้สีนี้สวยนะ ขออนุญาตเปิดดูนะครับ <laughs> แบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวถามพี่เขาให้นะครับ โอ้โห คู่นี้ ขออนุญาตนะครับพี่ขอสอบถามราคาคู่นี้ได้ไหมครับ อยู่ คู่นี้ครับ ราคาขายหน้าร้านอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
พวกนี้จะอยู่350ค่ะ
350แล้วถ้า คู่นี้ล่ะครับ
อย่างนี้ตัวหนึ่ง200ค่ะ
200อ๋อ
สกาเธอเปิดได้นะคะ
ครับผม คู่นี้350นะครับหมายถึงตัวละนะครับ ตัวละ350บาท เป็นหูช้างด้วย
ถ้าประมาณนี้อันนี้ตัว200น่ารักน่ารักค่ะสวยๆ
อันนี้ตัวละ 200 คึกมากเลยอ่ะ <laughs>
คึกคักมาก
ตัวละ200บาทนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีคาเทลแบบนี้ด้วย แบบนี้ตัวละเท่าไหร่ครับพี่ถ้าเป็นตัวนี้ครับใช่
หางขาวตัวนี้เป็นคอกหางขาว200
200รอดูเขาแผ่เป็นยังไงบ้างน่าจะสวยนะโอ้โห ตัวละ200บาทนะครับ สีแบบนี้นี่เลือดนิ่งแล้วหรือยังครับ
นิ่งแล้วค่ะ
นิ่งแล้วใช่ไหมฮะ
นี่ก็จะได้ความแปลกเพราะตอนนี้แบบออกมาเป็นขาวแดงเอ้ยขาวดำค่ะ
อ๋อ แบบนี้ไม่ทราบว่ามีตัวเมียจำหน่ายด้วยไหมครับ
ตัวเมียยังครับชุดนี้
ยังไม่จำหน่ายเนาะ
ยังครับ
ก็คือเราจำหน่ายแต่ตัวผู้ก่อนชุดนี้
ใช่ใช่
ตัวละ200บาทนะครับยังไม่จำหน่ายตัวเมียนะครับสำหรับชุดนี้ ไม่ทราบว่าวันนี้มีลายธงชาติไทยบ้างไหมครับ
ธงชาติมีเข้าไปดูด้านในเลยครับ
มีอยู่ด้านในเนาะ ตอนนี้ของที่ร้านธงชาติราคาเท่าไหร่ครับ
ธงชาติตอนนี้จะอยู่ที่ตัวละพัน สวยเลยค่ะเข้ามาดู
อ๋อเป็นเกรด
ใช่
ชุดนี้เป็นเกรดธงชาติ
อันนี้จะเป็นปลาเกตเลยครับ
อ๋อ
อ่า ที่เปิดให้ชมนะคะ
โหตัดคมนะเนี่ย
สวยมาก ให้น้องๆเพื่อนๆดูได้เลย
อืม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้เอาเน็ตๆเลยนะอยู่ที่ตัวละพันครับ
ตัวละ 1,000 บาทสำหรับเกรดนี้นะครับ แล้วเกรดนี้มีตัวเมียจำหน่ายด้วยไหมครับ
ตัวเมียมีค่ะ
อ๋อตัวเมียก็มีจำหน่ายสำหรับชุดนี้
ตัวเมียมีใช่ค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ตัวละ500ตัวเมีย
ตัวละ500ตัวเมียอ๋อนี่ไง
นี่ ตัวเมียจะเป็นปลาสาวๆนะคะ
อ๋อเป็นปลาสาว
ใช่เอาไป ขุนขึ้นมาหน่อยนี่
เขาคนละคอกใช่ไหมครับหรือว่าคอกเดียวกัน
พวกนี้จะถางเลือดนะคะเป็นปลา
อ๋อเป็นเลือดเดียวกัน
ใช่เป็นเลือดเดียวกัน
แต่คนละชุด
ใช่
ตัดคมมากเลยชุดนี้
สวยมากใครเอาไปทำ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็กิ๊บๆเลยค่ะ
อืม ตัวนี้เนี่ยตัดมากเลย อ๋อส่วนด้านล่าง
ที่เห็นน้องๆ stable น้องๆถามหา red dragon กันบ่อยนะคะ ชุดนี้
อืม
พี่เอามามีตัวเมียด้วยเผื่อน้องๆคนไหนอยากเอาไปต่อยอดนี่
อ๋อมีตัวเมียจำหน่ายด้วยถ้าเป็นตัวผู้เท่าไหร่ครับหน้าร้าน
ตัวผู้ชุดนี้ตัวละ250
250แล้วถ้าเป็นตัวเมีย 200อ๋อ
ตัวเมีย 200
เคลือบเข้าตาหมดแล้วเนาะ
ใช่
เกล็ดเคลือบครบคัดมาแล้ว
ไซส์สวยๆเลย มากเลย
<laughs> แทบจะกระโดดออกเลยอะคึกมาก
คึกคักมาก
ปลากัดป่าอุ๊ยปลากัดป่าก็มีนะฮะ โอ้ตัวนี้ แบบนี้เรียกว่าสีอะไรครับพี่
ตัวนี้จะเป็น เหลืองเบญจรงค์ค่ะ
เหลืองเบญจรงค์
เหลืองเบญจรงค์ สวยๆกิ๊บๆใครชอบ
ราคาอยู่ที่
พวกนี้ก็ สักประมาณ150 ถึง 200
150 ถึง 200
ทุกแบบเลยค่ะได้
อย่างเช่นตัวบนนี้ก็คือ
อยู่ที่สวยที่อยู่ที่ไซส์
อันนี้
ไม่เกิน200ครับ
เรียกว่าแดง
อันนี้จะเป็นแดงเบน
เบญจรงค์
ใช่
ราคาก็ประมาณเดียวกันใช่ไหมครับ
ค่ะเหมือนกัน
150 ถึง 200
ใช่ ไซส์ใหญ่ๆก็อยู่ประมาณ200
อ๋อราคาคือถ้าไซส์ใหญ่200ไซส์เล็ก 150
ใช่ใช่ค่ะก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินนั้นนอกจากจะเป็นตัวแบบตัวใหม่ตัวแปลก
ไม่เกินนั้น ส่วนเอเลี่ยนล่ะครับ
เอเลี่ยนมันจะมีน้อยหน่อยนะคะที่โชว์ในร้านวันนี้
อ๋อราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
เอเลี่ยนนี่ตัวละ200
200โอ้
ตัวไหน ตัวผู้
เอเลี่ยนก็อยู่ที่ตัวละ200 บาทนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นฮาร์ปยักษ์ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ชมนะ ทำไมปลาที่ตาสีขาวมันจะดูตาโตเนาะ <laughs> ให้สังเกตตานะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นตาดำนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตาสีขาว มันจะดูตาโตแปลกๆ สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันดูแบบดูตาโตขึ้นอะไรประมาณนี้ จริงๆขนาดตาน่าจะเท่ากันนะครับ แต่ด้วยสีที่ตัดออกมาชัดเจนเป็นสีขาวนะฮะ ส่วนราคาเดี๋ยวผมสอบถามให้อีกทีนะครับ พอดีพี่เขาติดลูกค้าอยู่ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ โอ้สีนี้ ขออภัยในบางทีที่มีลมเข้าเป่าไมค์นะฮะ พอดีว่าพี่เขาติดพัดลมเพดานเนาะ เลยโดนเป่าไมค์นะกันไม่ได้มันมาจากด้านบน สีสวยมากเลยอะคู่นี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะถามราคาชุดนี้ให้นะครับ กับราคาปลากัด ฮาร์ปยักษ์นะฮะ ตรงไหนนอกข้างหน้านู้น พี่เขาว่างพอดี ขออนุญาตถามราคาสักนิดนะฮะ
ตามสบายนะ
ฮาร์ปยักษ์ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ ขายที่นี่
ที่นี่จะอยู่ที่ 450 ถึงแพงขึ้นนะคะ ตามความสวยตามไซส์ด้วยใช่
ตามความสวย ก็คืออย่างเช่นคู่เนี่ยเท่าไหร่ครับ
ตัวอย่าง ถ้าอย่างนี้ตัวละ 500 เนี่ย
ตัวละ 500 อ๋อ
ให้น้องๆดูได้ คึกคักครับ ไม่ต้องห่วงแน่ <laughs>
อันนี้เริ่มต้นที่500ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นคู่นี้500
อันนี้ นี่ไซส์เห็นเนาะ
ตัวล่อพี่นี่มีผลมากเลยอะจิ้มปุ๊บขู่ปั๊บเลย
ใช่ปลาถ้าสุขภาพดีแล้วเราเลี้ยงเขาอยู่สัก 2-3 วันขึ้นไปนะคะ พวกนี้ก็จะเล่นกับหน้าไม้หมดอะค่ะ
แล้วก็รบกวนคู่นี้หน่อยพี่ สะดุดมากคู่นี้ ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวไหนเอ่ย
คู่นี้อะฮะ
ชุดนี้สวยเหมือนกัน ในพวกนี้จะเป็น candy นะคะ
แคนดี้อ๋อ
ตัวละ 350
ตัวละ350
ค่ะ
แคนดี้น่าจะมี
แล้วจะมีไซส์อย่างนี้
3 ตัว
อันนี้โชว์ไซส์ให้น้องๆดูกัน
อ่า
อย่างนี้ สมมุตินะคะ ไซส์สวยๆอย่างนี้เลย 350ถ้าไปต่อยอดไซส์นี้ใช้ได้เลยนะคะ
อ๋อ
เพราะเป็นพ่อปลาได้เลยสวยๆใช่
เป็นพ่อปลาได้เลย 350 บาท
ถ้าย่อมไซส์ย่อมลงมาหน่อยดูสีดิ สีสวยเลย อันนี้พี่จะขายอยู่ตัวละ 300ค่ะตัวนี้เอาเป็นว่าถ้าแบบซื้อเป็นคู่ไปเลยก็พี่ยังลดให้ได้อยู่ค่ะ
300
นิดนึง
อ๋อ เป็นคู่หมายถึงมีตัวเมียด้วยเหรอครับ
ใช่
ตัวเมียราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวเมียจะอยู่ที่ตัวละ 150
ตัวละ150 อ๋อ
ตัวเมียเป็นปลาเกรดที่นี่จะ100 ถึง 150
อ๋อ อันนี้ก็เช่นกันใช่ไหมครับ350
ใช่ครับ ถ้าเป็นไซส์นี้ก็ราคานั้นค่ะ
ขออนุญาตชมตัวเมียหน่อยได้ไหมพี่
ตัวเมีย
หรือว่าไม่ได้มีติดตรงนี้
จะเป็นชุดนี้ค่ะ
อ๋อชุดตัวละ 100ด้านหน้าอ๋อ
แต่พี่ใส่รวมไว้อะตัวเมียใช่
ตัวละ100ด้านหน้า โอเค
100นอกจากตัวไหนอะพี่ แยกๆแบบว่าเดี่ยวๆไว้อย่างเงี้ย พวกนั้นก็จะอยู่ที่ 150
อ๋อ ถ้าแยกเดี่ยว150ถ้ารวมตัวละ100ด้านหน้าเมื่อกี้
ใช่ใช่
ส่วนตัวนี้ Black Star
อันนี้ชุดนี้ก็สวยนะคะ ใช้ได้แล้วแต่เลยถ้า นี่ Black Star
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ชุดนี้จะอยู่ที่ตัวละ 500 ครับ
500
500ถ้าไซส์นี้ก็พี่ขายอยู่คู่ละ 800
คู่ละ800อ๋อ อันนี้ย่อมกว่าตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับเออเท่ากัน
ถ้าไซส์นะคะพอกัน
อืม
แต่อันนี้เขาจะเป็น Black Star ปลาดำ
อืม
ที่นี่จะมีออกเป็นเนบูล่าก็มีแต่ว่าอยู่ที่จังหวะนะคะ ลองแวะเข้ามาดู
อ๋ออยู่ที่จังหวะของจะเข้า
ถ้าเนบูล่าก็จะอยู่ประมาณคู่ละ1,500
คู่ละ 1,500
อันนั้นคือละอองเล็ก
อ๋อ ส่วนท่านใดสนใจนะครับนี่นะฮะร้าน Tuk Tuk Betta นะฮะเบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ๆใช่ครับ
เบอร์นี้ใช้เล่นไลน์ด้วยไหมครับ
เออใช่ค่ะ
ใช่เนาะเป็นเบอร์นี้เบอร์เล่นไลน์ด้วยนะครับมีบริการจัดส่งนะ ส่งได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครั
คร บัค่ะ
บ